การสวด ก็เพื่อว่า เราจะได้ สาธยาย คุณของพระพุทธเจ้า พุทธวจนะที่พระองค์ได้ สั่งสอน พวกเราก็เอา คำสอนนี้ มาสาธยาย มาอบรมตนแล้วก็ เพื่อให้ จิตของเรานี้ มีอารมณ์อันดี เรียกว่าสุสมาหิโต เป็นผู้มีจิต สม่ำเสมอ มีจิต ร่าเริง อยู่ในความดี อยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เมื่อกล่าว โดยยอดที่สุด เพื่อจำเป็นหลักใจ ว่าสัพพปาปัสสะอากาลนังกุลสูปสัมปทาสจิตตะปริโยทปนังเอตังพุทธนาสาสนัง สัพพปาปัสสะนั้นคือว่าความชั่วทั้งปวง กุศโลเราจะไม่กระทำความชั่วทั้งปวง กุลสูปสัมปทา เราจะยัง จิตของเรานี้ให้เป็นกุศล เราจะทำแต่ความดีสจิตตะปริโยทปนัง การทำจิต ให้เรา อยู่ในวิปัสสนาในแนวสติปัฏฐานทั้งสี่นั้น เป็นจิตที่ใสสะอาดสงบสว่าง สว่าง เอตังพุทธศาสนัง อันนั้นแหละเป็นคำสอนของเรานี่ แม้แต่พระพุทธเจ้าในอดีตก็ดีอนาคตก็ดีก็จะปิ้นสอนอย่างนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไป ภาวะพะวงในเรื่องการปริยัติ เขาทำดีหรือไม่ เขาเป็นชั่วหรือไม่ ชั่วเราไม่เอาเราเอาแต่ทำดีใจของเรามีความผ่องใส นี่แหละอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เราได้เป็นผู้ทรงธรรมทรงวินัย เป็นผู้ทรงธรรมแล้ว เพราะฉะนั้นขอให้หลักใจของเราจะไปหนี เว้นชั่วทำดี ทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว นี่เป็นหลัก ที่ทำใจให้ผ่องแผ้วนะคือว่าให้มีสติปัฏฐานสี่ ให้อยู่ใน อิริยาบถสี่ ยืนเดินนั่งนอน อินทรีย์หก อยู่เสมอ และเรากำหนดไว้ในสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมอยู่เสมอ นี่แหละใจของเราก็จะมีอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่เป็นผู้ทรงธรรม เป็นผู้ปฏิบัติธรรม ขอให้ จำหลักในการปฏิบัติอย่างนี้ อยู่ทุกวินาที